นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า รถยนต์ที่ขับขี่บนท้องถนนนั้น จะมีเกียร์อัตโนมัติมากกว่าเกียร์ธรรมดา นั่นก็เพราะว่าเกียร์อัตโนมัติให้ความสะดวกสบายได้มากกว่าเกียร์ธรรมดา และก็เรื่องปัญหาจราจรที่ติดขัดบนท้องถนนอีกด้วย จึงทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์ส่วนใหญ่นั้น เลือกซื้อรถยนต์ที่มีเกียร์อัตโนมัติมากกว่ารถยนต์เกียร์ธรรมดา แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าเกียร์ธรรมดานั้นอาจจะมีดีกว่าเกียร์อัตโนมัติก็ได้ และในวันนี้ Car of No มี ห้า ข้อคิดดีๆมาแนะนำว่าทำไมเกียร์ธรรมดาอาจจะดีกว่าเกียร์อัตโนมัติ หนึ่ง สมรรถนะที่ดีกว่า สืบเนื่องจากการใช้ชิ้นส่วนน้อย และการทำงานที่แตกต่าง แม้อารมณ์การขับเกียร์ธรรมดาอาจจะถูกมองว่าเป็นมนุษย์ยุคหิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันให้สมรรถนะที่ดีกว่า โดยเฉพาะเมื่อกำลังส่งตรงลงชุดเฟืองท้าย ทำให้การขับขี่รู้สึกได้อำนาจถึงการควบคุมรถที่มากกว่า และมันยังทำให้มีความมันในการขับขี่รถยนต์อีกด้วย สอง ประหยัดกว่า หลายคนไม่รู้ว่าเกียร์ธรรมดามีอัตราการประหยัดมากกว่าเกียร์อัตโนมัติ ด้วยเหตุผลง่ายๆ เรื่องของจำนวนอุปกรณ์ในระบบที่น้อยกว่า ทำให้มันลดการสูญเสียกำลังจากเครื่องยนต์สู่เฟืองท้ายก่อนลงล้อ และการทำงานของเกียร์เอง ใช้การหมุนตรงของเฟืองต่างๆ ที่รับแรงมาจากชุดคลัตช์มีการสูญเสียกำลังที่น้อยกว่า ซึ่งจากการทดสอบของ Consumer Report พบว่าเมื่อเปรียบเทียบรถยนต์รุ่นเดียวกันแล้ว ที่ใช้งานเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ มันแตกต่างกันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ในปัจจุบันเกียร์ ซี วี ที ก็มีอัตราประหยัดที่ให้ความสามารถเท่าเทียมกัน สาม จ่ายน้อยกว่า แน่ล่ะ เกียร์ธรรมดามักจะอยู่ในรุ่นล่างๆ ของรถยนต์หลายๆรุ่น และเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงจะจ่ายถูกกว่าในราคาค่าตัวรถ ถ้าคุณขับรถเกียร์ธรรมดาได้ แต่ก็จริงอยู่ เกียร์ธรรมดาอาจจะเป็นรุ่นต่ำๆ แต่กลับกันมันทำให้คุณขาดหลายๆสิ่งที่เป็นออปชั่น แต่ว่าคุณจะกลัวทำไม เมื่อรถสามารถแต่งได้ทั้งคันอยู่แล้ว สี่ ทนทานกว่า เกียร์ธรรมดามีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานมากกว่า และทนทานกว่าเกียร์อัตโนมัติ ด้วยส่วนหนึ่งของเกียร์เหล่านี้มีระบบไม่ซับซ้อนมากนัก ทำให้การสึกหรอน้อยกว่า จึงทำให้เสียยากกว่า ที่สำคัญการซ่อมเกียร์ธรรมดายังมีราคาถูกกว่าเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งมีชิ้นส่วนเยอะกว่า ทำให้ส่วนใหญ่ในกรณีเกียร์อัตโนมัติ การยกเปลี่ยนอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ห้า ลดอาการเหม่อเพื่อเพิ่มความมีสติ คุณจะเชื่อไหมว่าเกียร์ธรรมดาให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด และข้อสำคัญเรื่องนึงก็คือ การที่คุณมีสติมากขึ้นในการขับรถ การที่ชีวิตคุณยุ่งเหยิงในการขับรถเกียร์ธรรมดา ทำให้คุณต้องคอยเตือนตัวเอง และจดจ้องในการขับขี่รถเกียร์ธรรมดามากกว่า ในต่างประเทศมีการรณรงค์ให้คนที่ป่วยเป็นโรค เอ ดี เอช ดี ซึ่งคนไทยเราอาจจะรู้จักในชื่อ โรคไฮเปอร์ การขับรถเกียร์ธรรมดา ซึ่งผู้ป่วยโรคนี้ ส่วนใหญ่เมื่อขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วพบว่า มีสมาธิในการขับขี่มากขึ้น แต่ยังไม่เคยมีการวิจัยอย่างจริงจัง และนี่ก็คือ ห้า ข้อดีของเกียร์ธรรมดา ที่มีดีกว่าเกียร์อัตโนมัติ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล ว่าท่านจะชอบเกียร์แบบไหนมากกว่ากัน หรือไม่ เกียร์ธรรมดาอาจจะมีข้อดีมากกว่าเกียร์อัตโนมัติมากกว่านี้ก็ได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่